ครบเครื่องเรื่องชาบูจ้า อยู่จังหวัดยโสธรนะคะ นี่คือหน้าตาอาหารจะบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีรายอาหารมากมายเลย แต่ว่าดิฉันก็เอามาประมาณนี้พออิ่มนะคะ น้ำซุปสองก็คือต้มยำแล้วก็น้ำดำ จะบอกว่าใครจะมาก็ต้องโทรมาก่อนนะคะ อย่า walk in มาเหมือนดิฉันนะคะ ถ้างั้นจะได้นั่งร้อนๆข้างนอกค่ะที่บอกว่าคนหลายแห้ง เดี๋ยวเรามาลองกินยำกันก่อนเนาะอันนี้คือยำทะเลของเขานะอืมเป่าวสันหลงเป่า เสี่ยวหลงเป่าไม่ใช่นึกว่ามันห่อนจริงๆมันบ่ห่อนอร่อยมากจะบอกให้ มาเดี๋ยวเราสิมากินชาบูกันเลยเอาสามชั้นลงไปก่อนนะคะก่อนอื่น เอาลงไปลวกเลยจ้า น้ำจิ้มนะเขามีน้ำจิ้มสี่ห้าอย่างแต่ฉันเอามาสองอันก็คือน้ำจิ้มครบเครื่องของเขาแล้วก็ซีฟู้ดจ้า จะบอกว่าน้ำจิ้มดีมากเลยเด้อสิบอกให้เติมกระเทียมนิดนึงก็คือได้เลย อ่าเอาหมูมาจุ่มลงไปต่อก่อนมันลวกปาก อืมอร่อยมากแก อร่อยมากจะบอกเลย แล้วก็อีกคำหนึ่งสิคะ เอาลงมาลวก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 ให้สุกกันนะพี่น้องอย่ากินกึ่งสุกกึ่งดิบนะหูดับตายเด้อสิบอกให้ อืมอร่อยความน่าสดน่าใจทาแต่ลิปแต่งเปลือกร่องพวกร่องพื้นบริทาแต่ต้องเบิ่งเอาได้เพราะว่า อ่าเราเป็นแบบสวยๆใสๆใส่หัวไปไกลๆ อันนี้นักเก็ตคือดีมากแกเหมือน เค เอฟ ซี เลยจะบอกให้ อร่อย อืมอีกคำเป่าความมันหอน อืมอร่อยมากอ่ะกุ้งค่ะกุ้งกับหมึกโยนลงไปในต้มยำจ้าอ่ะสุกละเอาขึ้นมากินจ้า อืมเบิ่งเป็นจังไดเป็นตาแสบบ่เป่ากันเด้อมันหอนอืมอร่อยมากปลาหมึกดีไม่มีกลิ่นนะส่วนนี้คือกุ้งที่เราเอาลงไปต้มเมื่อกี้เราก็เลยตักขึ้นมาเพื่อให้มันเย็นนะคะรอให้มันเย็นก่อนส่วนอันนี้คือเป็นออเดอร์ของเขาเนาะก็เป็นแบบหอยแบบหอยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะแต่ก็แสบอยู่เบิร์ดละพี่น้องรวดเร็วทันใจ อ่ะประมาณนี้เลย นี่คือเมนูอาหารของเขานะก็จะมีห้าห้าห้าแล้วก็สามหนึ่งเก้าสองแปดเก้านะ ทุกคนเลือกเอาอยากกินแบบไหนนี่คือหน้าร้านเนาะหน้าร้านประมาณนี้เส้นไปกรุงเทพไปร้อยเอ็ดนะนะ